ก่อนอื่นผมต้องขอชื่นชมคณะศึกษาศาสตร์ในการจัดงานในวันนี้นะครับ เป็นการจัดงานที่งดงาม ประณีต และมีความหมายทุกรายละเอียดนะครับ ค่อนข้างประทับใจผมเป็นอย่างมาก บทบาทและหน้าที่ในฐานะของความเป็นครูอาจารย์ ในอดีตในฐานะของลูกศิษย์ของอาจารย์และคุณครู ผมมองอาจารย์และคุณครูของผมเป็นเสมือนดังแบบอย่าง ทั้งในเรื่องของการแสวงหาความรู้ การดำรงตนอยู่ในหลักการความถูกต้องและความดีงาม มาในวันนี้ในฐานะของการเป็นอาจารย์ ผมขอขอบคุณบรรดาครูบาอาจารย์ของผมในอดีตทุกท่านที่หล่อหลอมกล่อมเกลาผมจนมาถึงวันนี้ ในวันนี้ในฐานะของความเป็นอาจารย์ บทบาทของผมในฐานะของความเป็นอาจารย์ ผมอยากจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ทั้งในฐานะของผู้สอน ผู้สร้าง และผู้ที่จะเป็นแบบอย่างให้กับลูกศิษย์ของตนเองในอนาคต ในความเป็นอาจารย์นั้น เราไม่ได้มีหน้าที่เพียงการสอนความรู้ในวิชาชีพเพียงอย่างเดียว แต่ความรู้ในวิชาชีพนั้นคือสิ่งที่บรรดาลูกศิษย์ของเราสามารถนำไปสร้างประโยชน์ คุณูปการให้กับสังคมและตนเองได้ในอนาคต แต่อาจารย์ยังมีหน้าที่ในการสอนให้ลูกศิษย์ของเรา เป็นผู้ที่อยู่ในหลักการในคุณธรรมและความดีงาม เพื่อที่จะเป็นพลังอันสำคัญอันสำคัญในการที่จะสร้างสังคม เปลี่ยนแปลงสังคม ไปสู่สังคมที่เจริญก้าวหน้าและพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป บทบาทของความเป็นอาจารย์จึงมีฐานะของความเป็นผู้สร้างคน เพื่อให้บุคคลเหล่านั้นไปสร้างสังคมที่ดียิ่งขึ้น แต่การสร้างเพียงอย่างเดียวมิอาจทำให้บุคคลเหล่านั้นได้เห็นต้นแบบที่แท้จริงของการเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในการเปลี่ยนแปลง ครูอาจารย์ทุกท่าน จึงเปรียบเสมือนต้นแบบที่สำคัญในการที่จะหล่อหลอมให้นักศึกษาให้บรรดาลูกศิษย์ของเรา เป็นบุคคลที่มีความสำคัญในการสร้างสร้างสรรค์และพัฒนาสังคมต่อไป ความสุขของคนเป็นครูเป็นอาจารย์อย่างผมในวันนี้เนี่ยคือการได้เห็นความสำเร็จของลูกศิษย์ คือการได้เห็นบทบาทของลูกศิษย์เป็นบุคคลสำคัญที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้สังคมดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ขอตั้งปณิธานว่า ผมจะไม่หยุดพัฒนาตนเอง จะไม่หยุดสร้างสรรค์ และจะไม่หยุดเป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกศิษย์ของตนเอง นับจากวันนี้ขอให้การทำงานของผมสร้างคุณูปการให้กับลูกศิษย์ สังคมและประเทศชาติต่อไป ขอขอบคุณครับผม สวัสดีครับ